ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมที่ patch 2.3 นั้นจะมาในเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งตามกำหนดการนะครับผมก็คือวันที่ 1 มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ ซึ่งหลายคนก็คงตั้งหน้าตั้งตารอแชมเปี้ยนหลายๆตัวที่กำลังจะเข้ามาใน patch ใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งแชมเปี้ยนอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่หลายคนเนี่ยรอคอยนั่นก็คือตัวของ Riven นั่นเอง แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสกิลต่างๆของตัว Riven ข้อดีข้อเสีย และวิธีการเล่นตัวของ Riven กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมารู้จักกันก่อนนะครับว่าตัวของ Riven นั้นเป็นตัวละครแบบไหน ตัวของ Riven นะครับผมเป็นตัวละครโจมตีระยะใกล้นะครับผมที่ปกติแล้วคนจะนิยมนำไปอยู่ที่เลนบารอนกัน สามารถนำไปเลนอื่นได้ไหม ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วก็น่าจะไปเลนกลางได้เหมือนกันนะครับโดยที่ความสามารถหลักๆของตัว Riven นะครับเป็นตัวละครที่จ่าย damage ได้หนักมาก รวมถึงมีการ combo ต่างๆ ที่ทำให้ตัวละครนี้มีความพริ้วไหว และจ่าย damage ได้อย่างน่ากลัวมากๆเลยครับ ทีนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสกิลต่างๆของตัว Riven กันนะครับ มาดูที่สกิล passive ก่อนเลยครับ Runic Blade สกิลนี้นะครับเมื่อ Riven ทำการใช้ตัวสกิลต่างๆ ของตัว Riven เอง ก็คือมันจะเป็นสกิล1สกิล2สกิล3หรืออะไรก็ตามเนี่ยจะทำให้ตัวของ Riven นะครับชาร์จพลังไว้ในดาบเป็นระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการโจมตีครั้งต่อไป จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปนั้นมีโบนัส damage AD นั่นเองเอาง่ายๆนะครับก็คือเราทำการไล่สกิลปุ๊บจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยมี damage เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยจะทำการชาร์จไว้ได้สูงสุดที่ 3 ครั้งนั่นเองนะครับสกิลนี้นะครับพูดตรงๆว่าเป็นสกิลที่เข้าใจไม่ยากครับก็คือทุกครั้งที่เราทำการกดใช้สกิลนะครับจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกภาพเหมือน Triforce อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ต้องคิดคำนวณดีๆเพราะว่าสกิลนี้เนี่ยจะเก็บ stack ได้สูงสุดแค่ 3 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำการ bump สกิลใส่ศัตรูรัวๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่ใช่การดีสักเท่าไหร่นะครับเราต้องคำนึงให้ดีด้วย เพราะว่าการที่เก็บ stack ได้ 3 ครั้งเนี่ยบอกเลยว่าต้องมีการจัดการดีๆ เราถึงจะสามารถจ่าย damage ออกมาได้เต็มที่ มันถึงมีการ cancel animation เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการ cancel animation นั้นเดี๋ยวจะไปพูดอีกทีตอนจบเรื่องของสกิลมาถึงสกิลแรกครับ Broken Wing สกิลนี้นะครับผมจะทำให้ Riven เนี่ยทำการฟาดฟันโจมตีเป็นชุด โดยสกิลนี้นะครับสามารถใช้ต่อเนื่องกันได้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน แต่ว่าต้องใช้ภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้น โดยการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับผมจะทำการกระแทกศัตรูหรือเรียกสั้นๆว่าการ knock up นั่นเอง โดยสกิลนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสกิลหากินของตัว Riven เลยนะครับ เป็นสกิลที่วัดได้เลยว่าตัวผู้เล่นนั้นมี skill play มากแค่ไหน เพราะสกิล Broken Wing นะครับผมครั้งที่3เนี่ยจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้าได้ และยังสามารถข้ามภูเขาได้นะครับแต่ต้องเป็นภูเขาในบางพื้นที่เท่านั้นนะไม่สามารถข้ามได้ทุกภูเขานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในเวอร์ชัน PC เนี่ยก็จะมีการพุ่งไปในด้านที่กำหนดนะครับผมก็คือเราเนี่ยเดินไปทางไหนมันก็จะพุ่งไปทางนั้น หรือว่าเราทำการเอาเมาส์ไปจ่อที่ศัตรูเนี่ยก็จะโดดไปในทิศทางนั้นนั่นเอง แต่ว่าในเวอร์ชันของ Wild Rift นะครับยังไม่มีข้อมูลเผยออกมา ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน แต่ดูจากทรงแล้วผมคิดว่า น่าจะขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นหันหน้าไปทางไหนมากกว่าครับ ดังนั้นพยายามหันหน้าหาศัตรูก่อนทุกครั้งที่จะโดดนะครับ สกิลที่2นะครับ Ki Burst สกิลนี้นะครับ Riven จะทำการปล่อย Ki Burst ออกมาสร้างความเสียหาย และ stun ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆทั้งหมดครับ สกิลนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะทำการยกดาบขึ้นฮะแล้วก็ทำการ stun ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับผม damage ไม่เยอะมากหรอกครับ แต่ว่าจะเป็นการ stun ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นหยุดนิ่งนั่นเอง ถือว่าเป็นการต่อ combo อีกหนึ่งสกิลเลยทีเดียว สกิลที่ 3 ครับ Veiler สกิลนี้นะครับ Riven จะทำการพุ่งไปข้างหน้าระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นก็ทำการสร้างเกราะป้องกันขึ้นมาครับโดยเกราะที่ขึ้นมานะครับจะเป็นเกราะขาวนะสกิลนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่สามารถทำให้ตัวของ Riven นั้นเข้าไปหาศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับสกิลนี้เนี่ยทำให้คนหลายคนรอดตายได้เลยนะครับเพราะสกิลนี้นะครับผมจะเป็นการเพิ่มเกราะขึ้นมาชั่วครู่แป๊บเดียวเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้ถูกจังหวะเนี่ยเรียกได้ว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้แตะเลือดจริงเราเลยครับ damage เข้าเกราะเราอย่างเดียว ดังนั้นนะครับการใช้สกิลนี้อย่างชาญฉลาดก็จะทำให้ตัวของ Riven นั้นมีโอกาสรอดตายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมาถึงสกิล ultimate ครับ Blade of the Exile สกิลนี้นะครับจะทำให้ Riven เนี่ยเสริมพลังให้กับอาวุธของเธอนะครับโดยที่สกิลนี้จะทำการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยมีระยะการโจมตีที่ไกลมากยิ่งขึ้น โดยสกิลนี้นะครับสามารถกดใช้ได้อีกหนึ่งครั้ง โดยถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้สกิลนี้หนึ่งครั้งนะครับจะทำการปลดปล่อยพลัง Wild Slash ออกไป และสามารถสร้าง damage ความเสียหายได้ในระยะไกลนะครับและอีกอย่างหนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้สกิลนี้อยู่เนี่ยจะทำให้สกิลที่2 Ki Burst เนี่ยมีระยะที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับสกิลนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสกิลในการเปิดการใช้งานของตัว Riven ได้อย่างดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำการเปิดใช้ตัว ultimate นี้นะครับจะทำให้ตัวของ Riven นั้นมี damage เพิ่มขึ้นมาแบบอีกข้อหนึ่งเลย และเมื่อเราทำการกดใช้สกิล2นะครับระยะมันก็จะกว้างขึ้นมากๆเลย และถ้าเกิดศัตรูใกล้ตายนะครับเราก็สามารถใช้สกิล Wild Slash ในการปิดงานศัตรูได้นะครับผมซึ่งผมขอบอกเลยว่าเป็นสกิลที่น่ากลัวมากๆเลยครับทีนี้นะครับเรามาดูข้อดีข้อเสียของตัว Riven กันดีกว่าครับตัวของ Riven นะครับเป็นตัวละครที่ burst damage ได้แรงมากนะครับผมก็คือชุดเดียวนี่มีโอกาสที่ศัตรูบางตัวเนี่ยหายไปเลยนะครับยิ่งเป็นพวก ADC หรือว่า support บางๆ หรือว่าตัว mage ที่แบบว่าเลือดไม่เยอะเนี่ยโดนเขา full combo ครั้งเดียวเนี่ยโอกาสหายแบบแทบจะ100%นะครับดังนั้นนะครับผมตัวของ Riven เป็นตัวละครที่มี damage burst ที่น่ากลัวมาก และตัวของ Riven นะครับก็เป็นตัวละครที่มี mobility ที่สูง สามารถพุ่งไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วพุ่งตรงว่าการใช้สกิล1อย่างถูกวิธี หรือว่าการใช้สกิล3ในถูกจังหวะเนี่ยจะทำให้ตัวของ Riven นะครับโดนฆ่าได้ยากมากๆเลยครับที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็คือตัวละคร Riven นะครับไม่ใช้ mana เลยนั่นหมายความว่าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยตัวละครนี้เนี่ยใช้สกิลบ่อยๆเนี่ยจะเสีย mana เยอะหรือเปล่าเราจะมี mana ในการเล่นไหมตัวของ Riven นะครับไม่ใช้ mana เลยนะครับมีแค่ cooldown เท่านั้น ดังนั้นการ manage ตัวของ cooldown ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือแต่ละสกิลของ Riven นั้น cooldown ไม่นานเลยครับเพราะว่าไอเทมแต่ละอย่างที่เราจะทำการออกกับตัวของ Riven เนี่ยจะทำให้ตัวละครนี้เนี่ยมี cooldown ที่ลดลงไปเรื่อยๆและนั่นแหละครับผมจะทำให้การใช้สกิลของเราเนี่ย combo ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับรวมถึงตัวของ Riven นะครับมีสเกลของ AD ที่ดีมากๆดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับขาด damage AD เนี่ยเล่นแต่เวทเยอะๆตัวของ Riven ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆครับและแน่นอนนะครับผมว่าการที่สกิลแต่ละอย่างของตัว Riven ออกแบบมาแบบนี้นะครับพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าเป็นสกิลที่มีศักยภาพในการฆ่าสูงม มากๆ รวมถึงมีความหลากหลายในการเลือกใช้นะครับสามารถต่อ combo ได้หลายรูปแบบมากๆนะครับรวมถึงเป็นตัวละครที่มีรูปแบบการเปิดไม่ว่าจะเป็นการที่เราทำการแฟดพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ skill 1ครั้งที่ 3 ในการทำให้ศัตรู knock up แล้วโจมตีศัตรูทุกตัว แล้วปิดด้วย skill ultimate อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลย และแน่นอนนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่มี skill CC ในตัวถึง 2 skill ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น skill 1การกระโดดครั้งที่ 3 หรือว่าจะเป็น skill ที่2นะครับก็ถือว่าเป็นการหยุดศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยครับอย่าที่แน่นะครับผมคือตัว Riven เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เธอนั้น snowball ได้จริงๆ ในช่วงต้นเกม บอกเลยนะครับผมว่าเป็นตัวละครที่ snowball ได้น่ากลัวมากๆเลยครับเพราะ item เพียงแค่ 2-3 ชิ้นนะครับก็ทำให้ตัวของ Riven นั้น god ไปเลยครับดังนั้นนะครับถ้าช่วงต้นเกมเราสามารถ snowball ได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยครับแต่เมื่อเราพูดถึงข้อดีนะครับเราก็ต้องมาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของตัว Riven นะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ถึงแม้ว่าจะหลบหลีกได้เก่ง สามารถมีการ outplay ได้เยอะนะครับแต่ว่าต้องพูดตรงๆว่าตัวของ Riven นั้นค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าโดน CC โถมนะฮะก็จะทำให้ตัวของ Riven นั้นเล่นไม่ออกเลยทีเดียวครับและแน่นอนนะครับผมว่าข้อเสียของ Riven อีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเรื่องของตัว CC ถ้ามีตัวละครใดนะครับสามารถมาจับตัวของ Riven ได้นะครับบอกเลยนะครับผมว่า Riven โดดไม่ออกฟันไม่ได้ก็ไร้ความหมายครับดังนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ CC ที่ศัตรูจะโถมมาใส่เราให้ดี แล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมไม่มี sustain ในตัวนะครับก็คือจะไม่มี skill ไหนที่สามารถยืนในเลนได้นานเลยนะครับผมเพราะว่าดูดเลือดไม่ได้นั่นเองในการใช้ skill แต่ละครั้งยกเว้นแต่ว่าเรานั้นจะออก item อย่าง Death's Dance มาช่วยตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดนะครับตัวละครนี้นะครับต้องใช้ความชำนาญอย่างมากในการที่จะดึงประสิทธิภาพตัวละครนี้ออกมา ตัวลิเลียเนี่ยว่ายากแล้วนะครับตัวของ Riven เนี่ยก็ยากพอๆกันเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่เนี่ย Riven นะครับ หยาบกว่าเยอะเลยครับและเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการ cancel animation ถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพของตัวละครนี้ออกมาได้เต็มที่นะครับผมดังนั้นนะครับการฝึกต้องใช้เวลานานมากๆถึงจะสามารถเข้าใจตัวละครนี้ได้อย่างถ่องแท้ และข้อเสียใหญ่หลวงอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือถ้าตัวละครนี้นะครับเป็นเกมตามเมื่อไหร่บอกเลยครับผมว่าโอกาสที่จะย้อนกลับมาสูสีเนี่ยยากมากๆเลยครับยากกว่าใครเพื่อนด้วยเพราะตัวละครนี้ต้องพึ่ง item นะครับถ้าเกิดว่าต้นเกมเราไม่สามารถ snowball ได้จริงๆ บอกเลยครับผมว่าเกมตามเนี่ยลำบากสุดๆเลยครับและถึงแม้นะครับว่าตัวละครนี้จะมี CC แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ gank ค่อนข้างยาก ถ้าจะ gank แต่ละทีต้องไปหลบในพุ่ม แล้วต้องทำการเปิดให้แม่นยำไม่งั้นก็แตกง่ายๆครับดังนั้นมือใหม่เนี่ยก็ต้องฝึกให้ดีนะครับสำหรับตัวละครนี้เพราะต้องใช้ skill play สูงมากๆแต่ก็อย่างที่ว่าครับถ้าเกิดว่าเราสามารถดึงประสิทธิภาพของตัวละครนี้ออกมาได้เต็มที่เล่นจนโปรแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โหดมากๆเลยเหมือนกันครับทีนี้นะครับเราจะพูดถึง trick ต่างๆของตัว Riven กันบ้างนะครับคือเราต้องทำการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระยะของ skill แรกและ skill ที่ 2 ให้ดี เพราะว่า skill แรก skill ที่ 2 นี้นะครับผมเป็นอะไรที่สำคัญมากในเลน ถ้าเกิดว่าเรานะครับรู้จังหวะการใช้ skill 1ในการพุ่งไปพุ่งมา แล้วเราสามารถกระโดดครั้งที่ 3 ไปหาศัตรูได้ จะทำให้ศัตรูนะครับผมติด knock up และเราสามารถโจมตีศัตรูฟรีได้ รวมถึงถ้าเกิดว่าเราใช้ skill W เนี่ยแม้จะโดนขอบๆนะครับศัตรูก็จะโดน stun ด้วยแล้วเราสามารถฟันศัตรูฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนั่นนะครับจะทำให้ตัวของ Riven นั้นชนะในการ trade นั่นเองครับอย่างที่บอกนะครับผมว่าการ trade ในเลน solo lane นั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ trade ชนะได้ สร้างความได้เปรียบได้ ก็ทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถที่จะตอบโต้เราได้อย่างเต็มที่ ในจุดนั้นเองนะครับก็อาจจะทำให้ศัตรูต้อง warp กลับบ้านไป เพราะกลัวว่าเราจะฆ่า และนั่นเองจะทำให้เราได้เปรียบในเลนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระยะของสกิลแรกและสกิลที่ 2 ให้ดี ถ้าพูดผิดว่าเป็น QW อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับผมว่าติดใจเวอร์ชันของ PC มา ก็ให้ถือว่าเป็นสกิลที่ 1 กับสกิลที่ 2 นะครับ ข้อต่อไปนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือ พยายามลด cooldown ของสกิล Riven ให้เยอะที่สุดนะฮะ การที่เราออกไอเทมมาช่วยให้ cooldown ของตัว Riven เนี่ยมันลดลงไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้การทำ combo ต่อเนื่องนะครับผมและจะทำให้ตัวของ Riven นั้นสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะอย่างที่เรารู้ครับว่าความเก่งกาจของตัว Riven นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถต่อ combo ได้ดีแค่ไหน ดังนั้นยิ่งเราออกตัวของการลด cooldown มามากแค่ไหนเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นมีความลื่นไหลและต่อเนื่องในการใช้สกิลและการต่อสู้นั่นเอง แต่ก็ต้องระวังในจุดนี้ให้ดีนะครับ เพราะเกิดว่าเราเนี่ยทำการลด cooldown มากจนเกินเหตุเนี่ย damage ก็จะไม่มีเอานะ ต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าไอเทมชิ้นไหนนั้นเหมาะกับเรา และไอเทมชิ้นไหนที่พอดีกับเรา อย่ามัวแต่ออกลด cooldown ทุกชิ้น เพราะนั่นจะทำให้เราไม่มี damage นั่นเองครับ และเสน่ห์หนึ่งอย่างของตัว Riven นะครับนั่นก็คือเป็นตัวละครที่ flexible มากๆ คือเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการออกไอเทมแบบหลากหลายสถานการณ์สุดๆเลย ดังนั้นนะครับเราต้องใช้ความคิดในส่วนนี้มากๆเลยว่าเอ๊ะไอเทมชิ้นต่อไปเราควรจะออกอะไรดี เราควรจะลด cooldown ถึงจุดไหน จริงอยู่ครับว่าตัวของ Riven นั้นมีไอเทมตายตัวอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถ flexible หรือว่าทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการออกไอเทมได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ และจุดนั้นเองก็ทำให้ตัว Riven นั้นเป็นตัวละครที่สนุกมากในการเล่นครับ ต่อไปนะครับผมอย่าลืมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ cancel animation ในจุดนี้นะครับผมบอกเลยว่าในเวอร์ชันของ PC นะครับจะมีหลักสูตรอย่างชัดเจนเลยว่า หากเราจะเล่นตัวของ Riven ต้องมีการรู้จักการ cancel animation การ cancel animation คืออะไร การ cancel animation นะครับคือการปล่อยสกิลพร้อมกัน หรือว่าการที่เรานั้นยกเลิกการใช้สกิลนั้นกลางคัน คือสกิลแสดงผลออกไปแล้ว แต่ว่าเราก็ใช้สกิลอื่นต่อ อาทิเช่น ถ้าเราทำการพุ่งด้วยสกิลที่ 3 และทำการกดสกิลที่ 2 แบบทันที จะทำให้การแสดงผลนั้นนะครับลดลงอย่างมาก และเราสามารถทำอย่างอื่นต่อได้ เช่นการตีฟรีได้อีก 1-2 ครั้ง แล้วก็ใช้สกิล1ต่ออะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าในเวอร์ชันของ Wild Rift เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ใช้ยากกว่าเดิมไหม ผมคาดว่านะครับต้องมีการชำนาญมากยิ่งขึ้นเลยครับ เช่น การขยับตัวนิดหน่อย หรือว่าการโจมตีครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าในเวอร์ชันของ PC และ Wild Rift การ cancel animation นั้นไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางตัวหลาย ๆ ตัวที่ใช้เทคนิคคล้าย ๆ กัน แต่ว่าผมคาดว่าน่าจะมีผลกระทบมากกว่า อาทิเช่นในเวอร์ชัน PC นะครับเราจะมี Tiamat นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันของ Wild Rift นั้นเราไม่มีนะครับ เราตีกระจายได้โดยอัตโนมัติ ไม่มีไอเทมในการกดใช้ตรงนี้เพื่อเพิ่ม damage ดังนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง ต่อไปนะครับต้องคำนวณคือทุกครั้งที่เราทำการต่อสู้ต้องพยายามเหลือสกิลไว้สำหรับเอาตัวรอดด้วย ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ในเลนกับศัตรูแค่คนเดียวจริงๆ เพราะคิดภาพถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการเสียสกิลทุกสกิลไปแล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราจะไม่สามารถหนีได้ ดังนั้นนะครับต้องมั่นใจว่าในเลนไม่มีป่ามา gank เราถึงจะสามารถโถมสกิลใส่ศัตรูได้ภายในตัวเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับเจอศัตรูตัวอื่นอยู่ในเลนนั้นด้วย หรือว่ารู้ว่าเฮ้ยศัตรูกำลังจะมาอย่างเงี้ยเราพยายามที่จะเข้าไปบูลลี่ในเลนพอพยายามที่จะตอดพยายามที่จะสู้ถอยออกมาถอยออกมาสู้ถอยสู้ถอยแบบนี้นะครับและเมื่อศัตรูนั้นถึงเกณฑ์ที่จะตายจริงๆ และไม่มีศัตรูตัวไหนเข้ามาในบริเวณนั้น เราถึงสามารถเข้าไป full combo และสกิล ultimate ฟาดออกไปนะครับทำให้ศัตรูตายไปโดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับและสิ่งสำคัญนะครับนั่นคือการคำนวณ damage ส่วนนี้นะครับเราจะรู้ในจุดนี้ได้อย่างดีก็ต่อเมื่อเราเล่นตัวละครนี้ไปสัก ซ้ำๆตายซ้ำๆฝึกกับมันไปซ้ำๆซึ่งในจุดนี้นะครับผมไม่สามารถที่จะมีใครมาสอนได้ เราต้องเข้าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากเก่งตัวละครนี้ต้องทุ่มเทเวลาให้มันมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวของ Riven คือการ cancel animation การรู้การคำนวณ damage ให้ดี และจังหวะการเข้ารวมถึงเทคนิคการถอยการออกนั่นเองครับ เทคนิคต่างๆ การใช้สกิล1ในการโดดข้ามสิ่งกีดขวาง หรือว่าการใช้สกิล3ในการเพิ่มเกราะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่หลายๆคนต้องให้ความสำคัญ ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่อยากเล่น Riven นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะเล่นเป็นนักรบสายบู๊แต่ว่ามีการใช้ combo แบบท่ายากนะครับรวมถึงมั่นใจในตัวเอง scaling ดี snowball ได้เก่ง ก็ขออนุญาตแนะนำตัวของ Riven เลยครับและนี่นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสกิลต่างๆ รวมถึงข้อดีข้อเสียและการแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเตรียมตัวรับคมดาบของตัว Riven ให้ดีเลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับผมอย่าลืมไปเติมเงินกันที่ChiliPay นะครับผมเว็บนี้เนี่ยรับรองเลยว่าเติมเงินได้ปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับแถมเติมถูกกว่าด้วย โดยสามารถเข้าไปเติมโดยตรงได้ทาง Facebook นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ตรงข้างบนหน้าจอตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับเมื่อเติมแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า